ไม่พร้อมเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วหวัดดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เอออู้เมืองกะ ตัวอู้เมืองได้ก็ ได้หรือบ่ได้ ฮะ เอ้ากระตอบคำถามกับมันสั่นหัวจะได้หรอ
บ่ได้เนี่ย
บ่ได้ <laughs> อู้เมืองกับบ่ได้อ่ะบ่เป็นอย่างอันก็สวัสดีแค่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้ร้องเพลงอะไร
อสูรกาขี้ผู้หญิง
อ๋ออสุรกายขี้ผู้หญิงมองไม่เห็นหน้าเลยลุกขึ้นมาเร็ว One two go
go เพลงมา ขึ้นชื่อว่าเจ้าหญิง
คงต้องคู่กันกับเจ้าชาย
อสูรกาย
จังเฮาคงบ่มีหวัง ถ้าเว้าเรื่องหัวใจ ฮักที่มีให้บ่แพ้ไผคือกัน เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝัน ที่ฮักเขาจนเบิดใจ
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ
ฮักเป็นคือกัน แต่
มีบางเรื่องเขาอยากสิถาม
เป็นอีหยัง เป็นหยัง
ยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย
ทั้งที่อสุรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยัง
ยังคือแบ่งฉันฉันรู้แพ้เขามึงได้
อสุรกายโหดร้ายตอนนี้
ถือบ้างได้ดีมันก็มีเรื่องหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเดือนน้ำตา มาคุยกันหน่อย
ทำไม
ชอบช็อตที่มันเสียงสูงสูง
เอาเหรอได้
อันนี้ไม่ร้องนะหัวใจ
ได้
เฮ้ยหัวใจก็ตลอด กายก็มีหัวใจหักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเขาอยากสิถามว่าเป็นอีหยัง
เป็นยัง
เจ้าหญิง
ยังยังยัง เป็นยัง
เจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายถึงที่อสูรกายก็ให้เจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเท่าแพ้เขามองได้
สุรกายโหด
ร้ายตอนนี้เธอเบิ่งได้ดีมันก็มีแต่หัวใจ อกหักยามใด
มันก็มีเด้อน้ำตา
ยังเจ้า
เจ้าชายอสุรสุร
กายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้นเท่าแพ้เขามองใด อสูรกายโหดร้ายตอนนี้ เธอเบิ่งได้ดีมันก็มีเรื่องหัวใจ อกหักยามใด
มันก็มีเด้อน้ำตา
อกหักยามใด
มันก็มีเด้อน้ำตา บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่อง
YouTube supinya ngampring
ใช้โดฟให้หนังศีรษะเหมือนได้หายใจคลาย